สวัสดีครับ พบกับพี่แม็กอีกแล้วนะครับ ในรายการวิทย์ บึ้มนะครับ วันนี้พี่แม็กนะครับก็มีการทดลองนะครับ มานำเสนอน้องๆนะครับ ก็จะเป็นการทดลองบางทีน้องๆนะครับ อยู่ที่บ้านช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานนะครับทำกับข้าวอาจจะหั่นหอมใหญ่นะครับ หรือว่าพวกกระเทียมแล้วบางทีมีกลิ่นติดมือนะครับกลิ่นติดมือเราพี่แม็กก็จะหาอุปกรณ์ ใกล้ๆตัวเรานะครับที่อยู่ในบ้านมาทดลองกันนะครับ ว่าถ้าเราใช้เกลือเบกกิ้งโซดาหรือว่า มะกรูดหรือว่าสะระแหน่นะครับ ช่วยในการล้างมือก่อน แล้วก็ล้างน้ำนะครับ อันไหนนะครับที่จะทำให้กลิ่นเนี่ยมันเบาบางลงหรือว่าหายไปเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าน้องๆเพิ่มพร้อมแล้วเดี๋ยวพี่แม็กจะเริ่มทำการทดลองกันให้ดูนะครับ สิ่งที่พี่แม็กเตรียมมานะครับ วันนี้ก็จะมีนะครับ เป็น เกลือนะครับ แล้วก็มี เบกกิ้งโซดา แล้วก็จะเป็น น้ำส้มสายชูนะครับ แล้วก็จะมี มะกรูดและ สะระแหน่นะครับ สุดท้ายก็จะเป็น ช้อนสแตนเลสนะครับ ช้อนสแตนเลสเนี่ยพี่แม็กไม่ได้เอามาตักสารหรือว่าเอามาตักเกลือนะครับพี่แม็กเอามาใช้ในการทดลอง มีการอ้างอิงด้วยนะเขาว่าสแตนเลสเนี่ยสามารถช่วยได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ว่าจะได้จริงหรือเปล่า ก็ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองเอามือนะครับ จุ่มลงไปในพวกหอมใหญ่ก่อนนะครับ วันนี้พี่แม็กใช้เป็นหอมใหญ่นะครับแล้วก็เอามือ ให้กลิ่นมันติดนะครับ เพราะว่าพี่แม็กจะอธิบายประกอบก่อนนะ เพราะว่าหอมใหญ่หรือว่ากระเทียมนะครับ มีสารประกอบพวกซัลเฟอร์ประกอบอยู่นะครับ เวลาเราหั่นหรือว่าเราเวลาไปสัมผัสพวกนี้จะทำให้ ตัวสารประกอบซัลเฟอร์เนี่ยติดมือเรา และจะทำให้กลิ่นเนี่ยติดอยู่ที่มือเรานะครับ เวลาเราล้างด้วยน้ำเปล่าเนี่ยหรือว่าเราไม่ใช้สบู่หรืออะไรช่วยนะครับ ก็จะทำให้กลิ่นเนี่ยมันไม่ออก แล้วก็อาจจะทวีคูณขึ้นได้นะครับ เดี๋ยวพี่แม็กมาลองกันดูนะครับ จุ่มนะ อันแรกพี่แม็กใช้เป็นเกลือนะครับ นี่เราลองใช้เกลือก่อน ว่าจะช่วยได้จริงไหมนะครับ เดี๋ยวเทเกลือลงมือ นั้นถูเลย เราลองถูๆดูนะครับ ขัดๆถูๆว่ามันจะช่วยได้จริงไหมครับ ถูเลย แล้วก็ลองน้ำล้างน้ำดูนะครับ จากเท่าที่ลองดูนะครับ เกลืออันดับแรก <coughs> ช่วยได้นะครับ ช่วยได้ในระดับหนึ่งแต่ว่า พี่แม็กว่ากลิ่นยังติดมืออยู่นะครับ แต่ว่ากลิ่นเนี่ยเริ่มเบาลง แต่อาจจะยังออกไปไม่หมดนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เกลือ ช่วยได้ในระดับหนึ่งอยู่นะครับ แต่ยังมีกลิ่นติดตามซอกมืออยู่นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาลองเป็นเบกกิ้งโซดาดูกันนะครับ เทเบกกิ้งโซดาใส่มือเลย เหมือนเดิมนะครับ ถู อาจจะใช้น้ำช่วยหน่อยก็ได้ครับ บางทีมันฝืดเกินไป ถู ขัดมันนะ ล้าง เบกกิ้งโซดาพี่แม็กว่าเบาลงกว่าเกลือนะครับ แต่ยังมีกลิ่นอยู่นะ แต่ว่า ออกไปเยอะมากกว่าเกลือนะครับ เพราะว่า เบกกิ้งโซดาเนี่ยอาจจะละเอียดกว่า เนื้อผิวอาจจะละเอียดกว่า พอเวลาเราขัดเนี่ย ถูไปที่มือเรามันอาจจะช่วยทำให้กลิ่นเนี่ย มันออกได้ดีกว่าเกลือนะครับ แล้วก็มันละเอียดกว่าด้วย เพราะเกลือถูแล้วมันจะรู้สึกว่าสากๆมือหน่อยนะครับ บางทีน้องๆถูแรงเกินไปอาจจะแบบ มือเราอาจจะลอกได้นะครับ เบกกิ้งโซดาก็โอเคนะครับ โอเคเหมือนกัน เดี๋ยวต่อไปเรามาลองเป็น น้ำส้มสายชูครับ น้ำส้มสายชูนี่กลิ่นของหอมใหญ่จะหายไปเลยนะครับ แต่ว่า พี่แม็กว่ามันจะมีกลิ่นของน้ำส้มสายชูที่มาแทนมือเรานะครับ อันนี้ก็โอเคนะครับ แต่ว่าไม่แนะนำแล้วกันครับ เพราะว่ากลิ่นน้ำส้มสายชูเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นกลิ่นเอกลักษณ์ของเขา แล้วมันก็ ติดอยู่ที่มือเรานะครับ แรงกว่ากลิ่นหอมใหญ่นะครับ เดี๋ยวต่อไปเรามาลองเป็น มะกรูดดูบ้างนะครับเป็นมะกรูดดู เดี๋ยวเราลองครับหั่นมะกรูดก่อนเลย มาครับมาลองมะกรูดกัน แต่สำหรับมะกรูดที่แม็กชอบนะเพราะว่ามันมีกลิ่นมะกรูดมันจะมีกลิ่นเฉพาะของมันนะครับเดี๋ยวเราลองดู ถูเลย มะกรูดโอเคเลยนะครับน้องๆเพราะว่ามะกรูดเนี่ยเป็น พืชสมุนไพรที่มีกลิ่นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับกลิ่นหอมใหญ่เนี่ยหายไปเลย แล้วก็แทนที่ด้วยกลิ่นของมะกรูดแทนเลยนะครับเพราะว่าเราจะเห็นส่วนใหญ่นะครับพวกน้ำยาล้างจานหรือว่า น้ำยาล้างมือส่วนใหญ่ก็จะมีกลิ่นของมะกรูดเนี่ยผสมเข้าไปด้วยเพราะว่ากลิ่นของมะกรูดเนี่ยมันเป็นกลิ่นเฉพาะตัวแล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับ โอเคเลยนะครับมะกรูดพี่แม็กว่าโอเคเลยถ้าน้องๆมีมะกรูดที่บ้านก็ช่วยได้เลยนะครับ กลิ่นตามซอกเล็บตามมือ หายหมดเลยนะครับแทนที่ด้วยกลิ่นมะกรูดเลย พี่แม็กชอบเลยนะครับมะกรูดอันนี้โอเคเลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปเรามาลองเป็น สะระแหน่กันนะครับเพราะว่าสะระแหน่ก็เป็นพืชที่มีกลิ่น เอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาเหมือนกันนะครับเรามาลองดูว่าสะระแหน่จะช่วยได้ไหมครับ มาสะระแหน่มาเลยครับ เด็ดมาเลย ยี่มันเลยนะครับ เพราะว่าบางคนน้องๆอาจจะไม่ชอบกลิ่นหอมใหญ่หรือกลิ่นกระเทียมติดมือนะครับเพราะว่าสารซัลเฟอร์พวกนี้มันจะติดมืออยู่ นานระดับหนึ่งนะครับจนกว่าที่มันจะหลุดออกไป แล้วมาลองดูสะระแหน่กันนะครับ กลิ่นหอมใหญ่ก็หายไปเลยนะครับแทนที่ด้วยกลิ่นสะระแหน่เหมือนกันนะครับแต่ว่าอาจจะไม่แรงเท่ามะกรูดแต่ว่าสะระแหน่ผมว่ากลิ่นมันจะออกคล้ายๆ กลิ่นมิ้นท์นะครับ ก็โอเคระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่อาจจะไม่กลิ่นเอกลักษณ์ไม่เท่ามะกรูดนะครับที่เวลาติดมือแต่ว่า ก็แล้วแต่น้องๆเลยนะครับว่าน้องๆชอบกลิ่นไหนแต่ผมพี่ว่าสะระแหน่เนี่ยกลิ่นหอมใหญ่หายเลยนะครับหายเลยหายเลยเช่นเดียวกับกลิ่นมะกรูดเหมือนกัน เดี๋ยวสุดท้ายเรามาลองกันที่สแตนเลสนะครับพี่แม็กเลือกใช้เป็นช้อนสแตนเลส ช้อนสแตนเลสเนี่ยเขามีทฤษฎีบอกว่า ซัลเฟอร์ของเราเนี่ยครับสารประกอบที่อยู่ในหอมใหญ่เนี่ยมันจะมีอนุภาคเป็นลบถ้าเราใช้สแตนเลสเนี่ยที่มีอนุภาคเป็นบวกเนี่ยมาลองถูมือกันนะครับถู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  ลองดูว่าอนุภาค บวก ของช้อนกับอนุภาคลบของหอมใหญ่เนี่ยเวลาเจอกันเนี่ยเขาบอกว่ามันจะช่วยดูดกลิ่นออกไปได้จะจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาทดลองดูกันนะครับพี่แม็กเลือกใช้เป็นช้อนสแตนเลสนะครับวันนี้ มา ก็ล้างเลยล้าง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  เดี๋ยวเราเอาช้อนสแตนเลสนะครับถู ลองถูดู เพราะว่าสารมีขั้วส่วนใหญ่เวลาเจอกันคนละขั้วมันจะดึงดูดกันได้นะครับเดี๋ยวเราลองดูว่าสแตนเลสเนี่ยจะช่วยได้ไหม ช่วยได้ไหมก็ได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่หมด ยังกลิ่นยังไม่หมดยังคงหลงเหลืออยู่อาจจะพอๆกับ เกลือหรือเบกกิ้งโซดาเลยนะครับ แต่ว่ายังไม่หมดเพราะว่าบางที ซัลเฟอร์พวกนี้มันอาจจะเกาะติดแน่นบนผิวหนังพวกเรานะครับทำให้ มันไม่ดึงออกไปไม่หมด แต่ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับน้องๆ โอเคเลยแต่พี่ว่าที่พี่แม็กแนะนำนะครับ มะกรูดกับสะระแหน่เนี่ย work สุดเลย แล้วก็รองลงมาก็จะเป็น พี่แม็กให้เกลือกับเบกกิ้งโซดาแล้วกันครับ แล้วก็เป็นช้อนสแตนเลส สุดท้ายเลยอาจจะเป็นน้ำส้มสายชูแต่น้ำส้มสายชูอ่ะ พี่แม็กไม่แนะนำเพราะว่าบางคนอ่ะไม่ชอบกลิ่นมันแรงกลิ่นมันเฉพาะตัวอาจจะทำให้กลิ่นน้ำส้มสายชูเนี่ยมาแทนที่กลิ่นของหอมใหญ่แทนก็ได้นะครับอาจจะติดมือ ฉุนมากกว่าเดิมอีกก็ได้นะครับ สรุปว่านะครับสิ่งที่แม็กนำมาทั้งหมดนี้นะครับ สามารถ ช่วยลดกลิ่นของหอมใหญ่ได้จริงๆนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับน้องๆนะครับ ว่าสะดวกใช้แบบไหน แล้วก็ สิ่งไหนหาง่ายกว่านะครับ ก็เอามาลองกันได้นะครับ อาจจะแนะนำคุณพ่อคุณแม่ว่าลองใช้พวกนี้ช่วยก็ได้นะครับ เพราะว่าเกลือกับเบกกิ้งโซดาเนี่ยบางทีเรามาขัดผิวหรือขัดมือเราเนี่ยมันก็อาจจะ ทำให้พวก สิ่งที่มันอยู่บนมือเนี่ยหลุดไปได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ดีกว่าการล้างสบู่ แต่ว่าถ้าเราหาสบู่อะไรไม่ได้ก็ใช้พวกนี้ช่วยก็ได้นะครับน้องๆ เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ สิ่งที่แม็กนำมานะครับ อาจจะเป็นทางเลือกให้น้องเป็นทางเลือกหนึ่งก็ได้นะครับ ในการช่วยล้างมือนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ส่วนใหญ่ที่แม็กเตรียมมาพวกนี้ก็จะอยู่ภายในครัวบ้านเราอยู่แล้วนะครับ บางทีน้องๆไปข้างนอก หรือว่าไปกางเต็นท์ไปแคมป์ไปทำกิจกรรมทำกับข้าวอะไรข้างนอกกันนะครับ แล้วบางทีกลิ่นพวกนี้มันติดมือน้องๆอาจจะหาสบู่หรือว่าน้ำยาล้างจานเนี่ยตอนนั้นไม่ได้ สิ่งพวกนี้ก็อาจจะช่วยน้องๆได้ในระดับหนึ่งนะครับ บางทีน้องๆอาจจะมีเกลืออยู่พอดี หรือว่ามีมะกรูดอะไรอยู่พอดีก็จับพวกนี้มาช่วยล้างมือได้ แล้วก็เป็นสารที่ไม่ระคายเคืองต่อผิวเรา แล้วก็ไม่ส่งผลเสียต่อ มือเราด้วยนะครับ น้องๆคนไหนนะครับที่ต้องการดูวิดีโอย้อนหลังนะครับ หรือว่าการทดลองย้อนหลังที่พี่แม็กได้ทำไปกับพี่มัดพี่ประกาศนะครับ ก็น้องๆสามารถเข้าทาง YouTube นะครับ พิมพ์คำว่า GAMMACO นะครับ แล้วก็ search หา Channel วิทย์บึ้มนะครับ น้องๆก็สามารถดูการทดลองย้อนหลังได้เลย ส่วนน้องๆคนไหนนะครับที่ต้องการให้พี่แม็กพี่มัดผักกาดมาทดลองอะไรเพิ่มเติมนะครับ น้องๆสามารถคอมเมนต์มาทางด้านล่างได้เลยนะครับ พี่แม็กกับพี่มัดจะหาการทดลองที่น้องๆต้องการมาทดลองให้น้องๆดูกันนะครับ เพื่อไขข้อข้องใจของน้องๆนะครับ ในช่วงท้ายนี้นะครับ ก็มีคำคมวิทยาศาสตร์มาฝากน้องๆก่อนที่จะจากกันไปเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้พี่แม็กลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Logic will get you from A to B. Imagination will take you everywhere. By Albert Einstein.
gammaco ประเทศไทย จำกัด